สวัสดีครับ สวัสดีกันยามมื้อเช้าครับ เจอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วิถีการใช้ชีวิตของคนบ้านนอกนะครับ คนที่อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ป่าอยู่ดอนนะครับ ตื่นเช้ามาเนาะ ว่าเฮ็ดหยังแหน่ ตื่นยามมื้อเช้าครับ กะนึ่งข้าวเหมือนเดิมครับ นึ่งข้าวเป่าไฟนะครับ วิถีของคนอีสานนะครับ กะนี่ละ อาหารหลัก ข้าวหลักๆ ก็คือข้าวเหนียวนะครับ นึ่งข้าวพุ้นล่ะพี่น้อง กำลังเป็นไอทวนๆ ข้าวกำลังขึ้นเนาะ หอมฮวยๆ พี่น้อง โอ้ย เว้ามาละเนาะ กินใส่แล้วใหม่ๆ นะครับ กินฮ้อนๆ นี่หอมแซ่บอีหยังครับ บ่มีหยังแซ่บส่ำข้าวแล้วนะครับเนาะ ในขณะที่เฮานึ่งข้าวนะครับ เฮาก็ดังอีกเตาหนึ่งนะครับ เฮ็ดแนวกินไปนำนะครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับ ผมกะมื้อนี้ เมนูมื้อนี้นะครับ ผมต้มบักเขือนะครับ ต้มบักเขือเพื่อจะป่นใส่กันกับปลาทูนะครับ ปลาทูนี่ก็ถ่าหม้อข้าวสุกนะครับ ผมก็จั่งสิปิ้งนะครับ หม้อผมอาจจะดำแหน่เด้อครับเด้อ หม้อใส่ปืนนะครับ วิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮา ของบ้านนอกบ้านนานะครับ ก็สิประมาณนี้เนาะ บ่ได้หรูหรา บ่ได้ติดหรูอิหยังนะครับ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์คนบ้านๆ คือจั่งผมนี่แหละครับ นี่ล่ะเนาะครับ วิถีของคนอีสานบ้านนอกบ้านนานะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ลมหนาวนะครับ อากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับ อยู่ที่ 16-17 องศาเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าดังไฟไปนำ ผิงไฟไปนำ เฮ็ดแนวกินไปนำนะครับเนาะ ก็โอ้ บรรยากาศบ้านนอกมันสุดยอดแล้วนะครับ เกิดเป็นคนอีสาน เกิดเป็นคนไทยนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับเนาะ จงภูมิใจในความเป็นไทย จงภูมิใจในความเป็นลูกอีสานนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมเด้อ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หนุ่ม ณวัฒน์ 2522 นะครับ พากินพาเลาะนะครับ วิถีชีวิตคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย คนอีสานบ้านนอกบ้านนาแหน่เด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ